เสมอเสมอ
Dominator สวยจังเลย สวัสดีครับ ไปนู่นเลยครับ ไปนู่นเลย
อาจจะเทนี่แน่นอน
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ วันนี้อยู่กับผมเบียร์ สุรินทร์โอ้ย โอ้ เอ๊ะ เจ้า Dominator คันแรงนะครับ
ไปไม่ได้ว่ารอยเจ็บตัว
เมื่อกี้เจอฝนนะครับ
ปล่อยให้เขาเทตรงนี้เดินไปไม่ได้
มันสิหมื่นเด้อ จะเสี่ยงนะพอ <laughs> แจกตั๋ว พนักงานแจกตั๋วนะครับ โอเค โอ้ เจ้าโดนะครับ สวยงามมาก โอเคครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ หมื่นบ่ไปได้บ่ นอมือ
ไม่อยากแล้วรถไถ
รถไถมีไม่ต้องกลัว
อย่าปล่อยกันเล่น
<laughs> เหยียบเหยียบเหยียบ <laughs> โอเคครับผม